ขึ้นยังอ่ะ
อ่ะจัดกันไปครับหนังหน้าที่มีความหย่อนคล้อยเยอะแยะแล้วก็พี่หมอมาศก็เป็นท่าพี่ที่มีท่านหนึ่งนะครับด้วยวัยอายุเติบโตมากขึ้นแล้วก็มันก็ห้อยระยะนิดนึงใช่ไหม texture ของผิวก็ drop ลงมานิดนึงเครื่องนี้เครื่อง SMAZ ใช่ไหมครับ
อืม
เครื่องใหม่นำเข้าจากที่ไหนเนี่ย
อ่าอเมริกาครับอันนี้
เป็นของอเมริกานะครับมีการ คิว ซี มีการรับรองมีอะไรยังไงบ้างครับ
มีอย.ของไทยเรียบร้อยแล้วก็มีตอนนี้กำลังจดอย.ของอเมริการู้สึกว่าจะผ่านเรียบร้อยแล้วด้วย
โอเคนะครับก็เป็นเครื่องหนึ่งที่ใช้นวัตกรรมเรื่องของอัลตราซาวน์นะครับในการลิฟต์ยกกระชับหนังหน้าประเด็นเนี่ยเดี๋ยวจะต้องอย่างนี้พี่หมอเอากระจกลงสิ
อืม
เหนียงใต้คางคุณหมอมาเนี่ยสังเกตผู้ชมบ้านมีอย่างเงี้ยใช่ป่ะห้อยๆอย่างเงี้ยโอ้เยอะแยะย้วยเลยแล้วหน้าเนี่ยก็จะย้วยอย่างเงี้ยนะครับมาดูกันสิครับว่าการแก้ไขปัญหาของหนังหน้าที่ย้อยห้อยๆระยะอย่างเงี้ยจะยกขึ้นได้ไหมด้วยประสิทธิภาพตัวตัวนี้นะมีความเชื่ออย่างหนึ่งเพราะว่าส่วนตัวเป้เองอะเพิ่งทำเสร็จก่อนที่พี่หมอมาจะทำ
ไหน ไหนอ่ะ อืม
นะว่าโครงสร้างหน้าได้ได้ลิฟต์ยกกระชับเวลาที่ทำไปข้างหนึ่งมันเห็นเลยว่าชัดเจนน้องทำไปไม่ต้องฟังพี่คือจริงๆแล้วเนี่ยมันแบบว่าเห็นอย่างชัดเจนเมื่อกี้แอบแซวเขาเขาบอก
อ่ามาดู อาจจะเทียบสองข้างไหมล่ะ
อ้าวนี่ทำไปแล้วข้างหนึ่งนี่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 ผู้ชมทางบ้านดูครับ
มีข้างที่ทำแล้ว อืม อืม
ฝั่งนี้ยังห้อยเหมือนคนวัยสี่สิบกว่าเหมือนเดิมแต่ฝั่งนี้ดูเหมือนวัยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง
ข้างนี้ห้อยเหมือนคนยี่สิบห้า
พี่อย่าเวอร์ได้ไหมคุยไปตามเนื้อผ้า
แล้วอันนี้นี่พอทำปุ๊บยกขึ้นมาเป็น
ยกอ่ะโฟกัสดูนะครับนี่
เป็นวัยสิบหก
โฟกัสดูนี่ว่า curve ของหน้าเนี่ยมันดูชัดเจน
อันนี้สิบหกจะเป็นอย่างนี้
ดูสิหมอมาแจ้งซีนคือมุมฝั่งนี้มันดูลิฟต์ยกขึ้นแต่หน้าฝั่งนี้ยังดูบวมอืดเป็นคางคกอึ่งอ่างนะครับแล้วก็ดูฝั่งนี้พี่หมอหันหน้าตรงๆสิ
ใช่ นี่เธอดูหน้าฉันเป็นคางคกเธอก็เปลี่ยนเปลี่ยน
พี่
ฮะ
เอาหน้าตรงๆได้ไหมหยุดหยุดหยุดหันหน้าตรงๆจะให้ผู้ชมทางบ้านดู
ไปเช็คสายตาประกอบแว่นได้ละ อืม
หน้าสองฝั่งนี้ถ้าเราได้ดูองศาของหน้าเนี่ยคุณดูนะครับว่า curve ฝั่งนี้เนี่ยผิวของเนี้ยมันดูฟังก์ชันมันฟิตเข้าไปนะครับถ้าใช้คำง่ายๆก็คือ
จริงๆแล้วดูด
มันใส่กางเกงฟิต
ดูดแก้มอยู่
โกหกอีกแล้วนิสัยไม่ดีเนี่ยเห็นไหมครับว่าเห็น curve หน้ามันดูชัดแต่เหลือฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำก็เลยหน้าดูอูมอ้วมอวบ
อืม อืม
ใหญ่ไปตามจังหวะเครื่องนี้ขั้นตอนการทำเนี่ยมันก็จะส่งคลื่นพลังอัลตราซาวด์ลงไปใช่ไหมก๊อฟ
ใช่ครับ
อืม
ช่วยเล่าสิ
ผม อ่าตัวนี้ก็จะใช้คลื่นอัลตราซาวด์หรือว่าคลื่นเสียงนี่แหละ แต่ใช้ความเข้มข้นสูงแล้วก็โฟกัสเข้าไปถึงชั้น
อืม
SMAS หรือว่า
อืม
ชั้นที่เป็นตัวพยุงผิวของเราให้เกิดการ lifting ขึ้นมา
ครับ
ตัวนี้มันปกติมันก็จะหย่อนคล้อยตามวันและเวลา แล้วเสร็จปุ๊บพอตัวเนี้ยโฟกัสเข้าไป
อุ้ยพูดเหมือนกันเลย
พอตัวนี้โฟกัสเข้าไปเสร็จปุ๊บทีเนี้ยมันจะช่วยไปกระตุ้นให้มันเกิดการตึงขึ้น
อ่า
เกิดการยกกระชับกลับขึ้นมาเหมือนกับว่าให้วัยเราย้อนกลับขึ้นมาครับ
หรอเห็นชัดเจนนะครับผู้ชมทางบ้านนี่เป็นเครื่องที่ต้องนำเสนอครับเพราะว่าเป็นเครื่องนวัตกรรมที่เข้ามาจากอเมริกานะครับและที่สำคัญนะครับก็ผ่านอะไรเรียบร้อยแล้วที่สามารถใช้ได้ในประเทศไทยรวมถึงนะครับก็ที่จะเป็นเรื่องราวของการเปิดนะครับเรียกว่านวัตกรรมใหม่ที่ล้ำเทคโนโลยีที่สุดณตอนนี้ในการลิฟต์ยกกระชับหนังหน้านอกจากพี่หมอมาศทำแล้วเนี่ยก็ยังมีหนังหน้าของคุณแม่แล้วแม่แม่แม่เดินมาหน่อยแม่ เดี๋ยวแม่เนี่ยก็จะได้ลิ้มชิมรสกับเครื่องนี้นะครับทำให้ต้องรีบไปเชื้อเชิญคุณแม่มาทำด้วยใช่ไหมแม่ ของแม่ปยาชาก่อนใช่ไหม
จ้า ไปช้าๆหน่อยกลัว
เดี๋ยวคอยดูหนังหน้าแม่นะจากที่ดรอปๆเอาน้องการน้องการมาโชว์ตัวหน่อยลูกน้องการมาสวัสดีหน่อยเร็ว โอ้โห นี่หลานครับหลานครับโอ้สวัสดีนะ มาดูคุณย่าจะทำหนังหน้าให้กระชับนะหล่อเชียร์หลานเราผู้ชมทางบ้านให้ชมอีกทีนึงหน้าตาหลานครับหน้าตาเหมือนเราเลยเนี่ยหล่อหวัดดีอ่ะหวัดดีสิลูกหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ
หวัดดีครับอ่าอ่ะดูหน้าตาพี่หมอต่อ
หน้าตาเหมือนหลานไหม
หน้าตาเหมือนหลานไหมน้องการเอาหน้ามาเชยตรงนี้สิจะได้ดูซิว่าหน้าเหมือนไหมเชยใกล้ๆหน่อยเออ
อืม นะ ทำปุ๊บอายุเท่ากันเลย
<laughs> ไม่น้องการต้องเอาหน้ามานอนตรงนี้สิได้เห็นหนังหน้าของน้องการกับหนังหน้าของอาหมอว่า
อืม อืมไหนดูสิ
หน้าใครตึงกว่ากัน โอ
เห็นไหมเท่ากัน้เลยอ่ะ
ฮะ
เท่ากันเลยอ่ะ
ปรากฏว่าหนังหน้าของเอ่ออาหมอเนี่ยตึงกว่าหน้าน้องกัน
อืม
เฮ้ยอ่ะมาดูหน้าอาหมออ่ะไปเอาของเล่นไปเล่นเสร็จลูกปะอ่ะ
อืม
ดูสิครับว่าดูหน้าของพี่หมอต่อนะครับว่าเครื่องนี้พลังเรียกว่าอัลตราซาวด์จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดณวันนี้นะครับก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับในเรื่องราวของทางเลือกนะครับที่ไม่อยากเจ็บตัวไม่อยากทำอะไรที่เยอะแยะมากมายแล้วก็เออพี่ลืมถามอีกเรื่องนึง การทำหัตถการนี้เว้นระยะยังไงครับก๊อฟ
ก็คือตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่า Single Treatment คือทำครั้งเดียวเนี่ยอยู่กันไปได้นานๆเลย แต่ว่าในบางเคสถ้าเกิดสมมติว่าทำแล้วประทับใจ แล้วก็แบบอ่าอยากจะมาเสริมในบางส่วนเนี่ยก็คือเว้นหนึ่งเดือนทำประมาณ สองถึงสาม ครั้งไม่เกินนี้ เราจะอยู่กันไปเป็นปีๆเลยครับผม
โอ้โหคุ้มมากนะครับก็เป็นทางเลือกเป็น option หนึ่งในชีวิตที่เราจะต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับความกระชับของผิวโดยที่ไม่อยากให้ใครข้างๆหรือคนอื่นได้รับรู้เห็นว่าเราไปทำอะไรมาฝากไว้ครับกับเครื่องใหม่นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ SMAZ by Smart Clinic ครับผม